อ่า ไปขายให้ชิต้าดีกว่า ชิต้า
ฮะ
พี่มีของดีมานำเสนอ
ของดีของดีอะไร
ร้อนปะล่ะ
โอ้โหถามได้ร้อนดิทำไม
ถ้าร้อนอะ นี่เลย
อะไรอ่ะ
พี่มีพัดลมมาขาย รับรองเย็นเจี๊ยบ
โอ้โหเป็นพ่อค้าตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
พี่ไปอยู่กรุงเทพอ่ะพี่ต้องหารายได้เสริมสนใจปะ
ฮะ ไม่สน
โอ้โห ไม่สนหน่อยอ๋อเดี๋ยวพี่ลองให้ดูว่ามันแรงขนาดไหน
โอ้ย โอ้โห แรงเกิน
พี่บอกแล้วเย็นเจี๊ยบสนใจยัง
เฮ้อยังไม่สนนะ
โอ้โห นี่มันไม่ได้แค่เป่าหน้าได้อย่างเดียวนะมันกวาดบ้านได้ด้วยดู เป็นไงสนยัง
เออ น่าสนแฮะจะได้ไม่ต้องกวาดไหนพี่ชิวลองทำให้ดูหน่อยดิดูดิมันจะเลี่ยมไหม
เลี่ยมดิเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
เออแจ๋วดีฮะ
เป็นไงเลี่ยมเลยปะ
เยี่ยม ขอบคุณมากนะพี่ชิวจะได้ไปเล่นสักที
เอ้า ไม่ไม่ซื้อเหรอ
ไว้ก่อนขอบคุณมากนะพี่ชิว
โอ้โห ไอ้เรากระเป๋าเสลี่ยมเลย
เอ้าพี่ชิวปิดพัดลมทำไมเนี่ยร้อน
<laughs> พี่มีอะไรมานำเสนอ
นำเหนืออะไรเปิดพัดลมร้อน
<laughs> นี่ ของดีกว่าพัดลมอีกรับรองมีตัวเนี้ยเย็นสบาย
อะไร เอาอะไรเป่าผมมาทำไม
โอ้โหพูดซะเสียเลยมันไม่ใช่ไดร์เป่าผมมันคือพัดลมเทอร์โบเจ็ต
เทอร์โบจงเทอร์โบเจ็ตอะไรร้อนเปิดพัดลม
ฮึ นี่เดี๋ยวพี่จะนำเสนอให้ดูว่าเนี่ยมันเจ๋งกว่าพัดลมอีก
โอ้ อะไรเนี่ยโคตรแรงเลย
ก็พี่บอกแล้วมันคือพัดลมเทอร์โบเจ็ตนี่เห็นไหม mini jet turbo fan พี่เอามาขายสนไหม
ฮะ เดี๋ยวนี้เป็นพ่อค้าแล้วเหรอ
เอาก็พี่ไปอยู่กรุงเทพอะพี่ก็ต้องหารายได้เสริมไงตอนเนี้ยพี่กำลังฝึกเป็นนายหน้าอยู่เนี่ยสนปะพี่ขายให้
อืมไม่สนอะไม่มีตังค์
โอ้ย ผ่อนเอาก็ได้อะเดี๋ยวพี่เก็บตอนค่าขนมออก
อืมไม่ดีกว่าเขาจะเก็บตังค์ไว้ดูคอนเสิร์ต
โอ้ยนี่ก็ไปแต่คอน
เอ้าก็คนมันชอบอะ
เน่เน่เดี๋ยวพี่เป่าให้น้ำขิงจะได้รู้ไงว่ามันเย็นแค่ไหนเวลามีตัวนี้อยู่ในมืออะ
มันแรงเกินไปปะเนี่ยพอแล้ว
เป็นไงชอบใช่ปะ
ดูหน้าเขาดิชอบไหม
อืม หน้าน้ำขิงก็แลชอบนะ นี่พี่จัดทรงให้ด้วย ว่าไง สนใจจะรับสักตัวไหม
เฮ้ยมีคนโทรมาพอดีเลยเดี๋ยวเขาไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ
เอาไม่ซื้อหน่อยเหรอ
เอาไว้ก่อน
คุยโทรศัพท์เลยไม่เห็นมีเสียงโทรศัพท์เลย
เฮ้ย รอดแล้วเรา
น้อง
หึทำไมพี่ชิว
น้องเคยเห็นพัดลมที่แรงที่สุดในโลกปะ
อ๋อ เคย
เอ้าเคยเหรอโหตาบอดพี่เฉยไปเห็นมาจากไหนเนี่ย
ก็เห็นในเน็ตไง เยอะแยะ เป่าคนปลิวไปนู่น
เฮ้ยแต่น้องอะยังไม่เคยเห็นพัดลมของพี่หรอก
ก็นี่ไง วางอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ใช่ นี่พัดลมของพี่ พัดลมที่แรงที่สุดในโลก mini jet turbo fan
มันจะแรงสักแค่ไหนฮะแรงที่สุดในโลกอ่ะ
เดี๋ยวพี่ทดสอบให้ดู เป็นไง แรงปะล่ะ
โหโคตรแรงแรงจริงจะเอามาขายน้องใช่ไหม
ใช่ พี่เอามาขาย
แต่น้องไม่ซื้ออะ
โอ้ แรงขนาดนี้ไม่สนใจหน่อยเหรอ
สนแต่ไม่มีตังค์อ่ะ
โอ้โห ไม่มีตังค์อีกละ ขายชีต้า ชีต้าก็ไม่ซื้อ ขายน้ำขิง น้ำขิงก็ไม่ซื้อ ขายน้อง น้องก็ไม่มีตังค์
ไปขายแม่ดิแม่มีตังค์
เออ ขายแม่ น้อง ถ้าน้องช่วยพี่ขายได้อะเดี๋ยวพี่แบ่งกำไรให้
จัดไป
น้อง น้องต้องช่วยพี่ขายอันนี้ให้ได้นะ
โอ้พี่ชิวนี่ใครนักขายโน้ตหนึ่งของบ้าน
เอ้านี่จะไปไหนกันนะ
ไปไหนอะเหรอ พี่จะเอาพัดลมมาขายแม่ ขายพวกเราแล้วไม่มีใครซื้อซักคน
<laughs> ก็ไม่มีตังค์อ่ะ
พี่ชิวจะให้น้องช่วยขายถ้าขายได้อ่ะพี่ชิวจะแบ่งกำไรให้
แบ่งกำไรให้ด้วยเหรอพี่ชิวให้เขาช่วยขายป่ะเดี๋ยวเขาช่วย present เอาปะ
เอาดิ ถ้าขายได้ พี่แบ่งกำไรหมดแหละ
ขายอะไรกัน
ขายพัดลมมาดิ
ยังขายไม่ได้อีกเหรอ
จะขายได้ไง นี่ไม่มีตังค์ นู่นไม่มีตังค์ นี่ก็ไม่มีตังค์ พี่อ่ะจะไปขายแม่เนี่ย
เออ ขายแม่ แม่มีตังค์ซื้อแน่ เออ แล้วเมื่อกี้นี้เขาได้ยินว่าถ้าขายได้อะจะแบ่งให้เขาช่วยขายปะ
แหม ทีนี้หูไวอะนะ เออ ถ้าช่วยพี่ขายได้ เดี๋ยวพี่แบ่งกำไรให้ทุกคนเลย
จัดไป
ไป ขายให้ได้นะ
ได้อยู่แล้ว
อ้าวชิว เอาอะไรมาเล่นอ่ะ
มันไม่ใช่ของเล่นแม่
แต่มันคือพัดลมเทอร์โบเจ็ท
แรงที่สุดในสามโลก
ใช้เป่าใบไม้ได้ด้วยสารพัดประโยชน์ไม่ว่าจะเป่าผมคลายร้อนครบจบ
แหม พอบอกว่าจะแบ่งกำไรให้นะ สามัคคีกันจังเลยเนาะ
โอ้โห มาเป็นทีมเลยแฮะ พัดลมจงเจ็ตอะไร
พวกเราโชว์ให้แม่ดูหน่อยว่ามันแรงแค่ไหน
โอ้พวกเราบอกเวอร์พัดลมตัวแค่เนี้ยมันจะแรงขนาดไหนพี่ชิวลองดิ ว้าว โอ้โหแม่แรงจัด
เป็นไงแม่
โอ้โห ปิวเลยเหรอ
เดี๋ยวแม่ดูความแรงนะ
โอ้โห โคตรแรง
แรงใช่ไหมแม่ นี่ กดในตะกร้านี่เลยป้า ชิวสั่งแล้วรอของมาส่ง ไปพวกเราปิดการขาย
ฮะ เอางี้เลยเหรอ
ปิดจ็อบ
ใครอยากได้กดที่ลิงก์นะครับ
โคตรแรงขอบอก
จริง